สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ ข่าวทะลุไมค์ ก็ได้เวลาแล้วนะครับวันนี้วันพฤหัสบดี ตรงกับวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันนี้เป็นวันแรมหกค่ำเดือน สิบสอง ปีฉลูครับ วันนี้ขึ้นหัวว่าอย่างนี้ท่านผู้ชม เลือกตั้ง พลังประชารัฐหัวเพื่อไทย ไล่ประยุทธ์กลับค่าย ไล่ประยุทธ์กลับค่ายค่ายทหารนะครับ จะไล่แบบไหนอะไรยังไง และสองพรรคจะหัวกันจริงไหม ลึกๆหัวกันไหมแต่หน้าฉากก็เล่นลิเกกันไปหรือไม่ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่าสงสัยอย่างยิ่งของบรรดา แฟนเพลงทั้งหลายครับ เพราะว่า มีข่าวลือกันแน่นแซดไปหมด ว่าลุงป้อมเนี่ยยอมให้ทักษิณกลับ เพราะจะตอบแทนบุญคุณ ที่ลุงป้อมไปเกาะโต๊ะขอตำแหน่งผู้บัญชาการทหารบก ลุงป้อมก็เลยร่วมสามัคคีชุมนุมกับธรรมนัส และ มีใจให้กับพรรค เพื่อไทย มีข่าวว่าสองพรรคจะร่วมกันเนี่ย สองพรรคสามัคคีกัน เพื่อที่จะเปลี่ยนแปลงการเลือกตั้งจากบัตรเดียวเป็นสองใบในการแก้ไขรัฐธรรมนูญ จะเห็นว่าทีมลุงป้อมไม่ว่าจะเป็นทีมจาก วุฒิสมาชิก ก็มาลงคะแนนกันอย่างล้นหลาม และทีมเพื่อไทยกับทีมพลังประชารัฐ หลายครั้งในการประชุมกรรมาธิการร่วมกันเนี่ย สองพรรคเนี่ยกระดีกระดากระดีกระดารักใคร่จูบเขาอะไรว่า ตบแล้วจูบอะไรทำนองนี้ หลายคนบอกสองพรรครวมกันก็เรียบร้อย นี่ บริบทของลุงป้อมกับบริบทของธรรมนัส แต่ฝ่ายบริบทของลุงตู่เนี่ยอย่างเมื่อวานบอก เขาต้องยึดพรรคพลังประชารัฐให้ได้ ตัวเองประกาศแล้ววันนี้จะไม่ไปไหน อย่างน้อยจะยึดตรงนี้ให้ได้เพื่อที่จะเป็นแคนดิเดตนายก แต่ ลุงป้อมจะยอมไหมธรรมนัสจะยอมไหม หลายคนบอกไม่มีทางจะยึดได้ แต่เขาคิดว่าสักวันหนึ่งลุงป้อมพี่ใหญ่ก็ต้องยอมน้องเล็ก ดูกันยาวๆครับ พวกนี้มันเป็นละครสามก๊กละครหนังเรื่องยาว ต้องดูกันยาวๆฉะนั้น พรรคพลังประชารัฐถามว่ากระดีกระดาไหมที่จะมีการเลือกตั้งกระดีกระดาครับ ส่วนพรรคเพื่อไทยเนี่ยเขาพร้อมเลือกตั้ง เขาพร้อมเลือกตั้ง นะ พร้อมเลือกตั้งครับ ฉะนั้นมีนักวิเคราะห์การเมืองเขาวิเคราะห์กันไว้ครับ บอกว่าหลังจากเปิดตัวคุณอุ๊งอิ๊งแล้วเนี่ย ดูเหมือนว่าบรรยากาศเงียบไปแต่แท้จริงในความเงียบนั้นมีความเคลื่อนไหวอย่างคึกคัก มีสสเก่าของพรรคเพื่อไทยที่เคยแตกกระสานสั้นเซ็นไปอยู่ที่อื่นในเวลาเนี้ย ถูกดึงกลับมาจำนวนมาก ทั้งที่เปิดเผยตัวและไม่เปิดเผยตัว แม้กระทั่งอดีตผู้สมัครของพรรคประชาธิปัตย์ในหลายพื้นที่ ก็กำลังไหลเข้าพรรคเพื่อไทยจำนวนมาก ที่คาดไม่ถึงคืออะไรครับท่านผู้ชม ที่คาดไม่ถึงคือคนรุ่นใหม่ที่ก้าวหน้าและมีความโดดเด่นจำนวนมากพากันเข้าพรรคเพื่อไทย เหมือนกระแสน้ำไหลหลาก ในกลางฤดูฝน ท่ามกลางความเงียบพรรคเพื่อไทยจัดกระบวนทัพภายใต้การนำของชลน่านศรีแก้วหัวหน้าพรรคคนใหม่ เพื่อจะเตรียมการเลือกตั้งเวลานี้ ใกล้พร้อมแล้ว เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้ว โดยอาศัย กลไกการจัดตั้งตามหลักในการจัดตั้งที่สืบทอดมาจากพรรคไทยรักไทยใช้โมเดลพรรคไทยรักไทยครับ ทีนี้ ถ้าการเลือกตั้งมันใช้บัตรสองใบก็แน่แล้วตอนนี้มันบัตรสองใบแล้ว พรรคเพื่อไทยจะได้ประโยชน์สูงสุด แม้เปลี่ยนแปลงเป็นบัตรใบเดียวพรรคเพื่อไทยก็จะปรับขบวนยุทธเป็นสามกองรบโอ้โหอย่างกับกองทัพใหญ่ที่ถล่มประยุทธ์ไล่ให้กลับค่ายทหาร เอ่อเห็นไหมเขาจะทำสามกองรบเลย แคนดิเดตนายกของพรรคเพื่อไทย วางตัวไว้แล้วครับท่านผู้ชม มีข่าวว่าวางตัวไว้แล้วมีสามคนมีทั้งผู้หญิงมีทั้งนักธุรกิจชายและอดีตข้าราชการที่เก่งต่างประเทศ เปิดชื่อมา เมื่อไหร่เนี่ยทุกคนฮือฮากันมาก นะเพราะว่าโทนี่แมวเนี่ยเขาเตรียมการไว้เรียบร้อยแล้ว ยิ่งเศรษฐกิจย่ำแย่อย่างนี้ท่านผู้ชม คนยากคนจนคนเดือดร้อน ประชาชน แน่นอนฮะ ก็ทำให้ทวินหาพรรคเพื่อไทยกันมากขึ้น โดยเฉพาะคุณโทนี่เนี่ยเขาอยากให้กลับมาเป็นนายกด้วยซ้ำคือมันมันมันวิโวกวิโวเหวความรู้สึกคนไทยเอ๊ะกูจะเอาใครมาเป็นนายกกูจะเอาใครมาเป็นผู้นำนะจะเอาใครมาเป็น มาเป็นนายกรัฐมนตรี เขาก็บอกเฮ้ยฟ้าโทนี่วุฒซ้ำนี่ละวะ นะ แต่ นักวิเคราะห์การเมือง เขาก็บอกกันมาเขาบอกว่า อย่าเข้าใจว่าคุณโทนี่เนี่ยมีคดีติดตัวแล้วจะแก้ไขไม่ได้อย่าเข้าใจว่าอย่างนั้น นี่ ก็คุณไพศาลพืชมงคลซึ่งเป็น นักวิเคราะห์ชั้นเจ๋งครับ เขาบอกว่าห้องนิรภัยอันใหญ่โตผู้มีปัญหาผู้มีปัญญารู้ว่าคือหมายความว่างี้เขาเปรียบเปรยว่าห้องนิรภัยอันใหญ่โตผู้มีปัญญา ที่รู้ว่ากุญแจมันอยู่ตรงไหน ก็สามารถไขได้ คุณโทนี่โลดเล่นในวงการเมือง โลดแล่นในวงการเมืองมานานรู้ว่ากุญแจจะไขประตูไปสู่ให้กูกลับบ้านเนี่ยอยู่ตรงไหน มาคอยดูกันครับ นะเพราะตอนนี้ พรรคเพื่อไทยปรับโลโก้ใหม่ปรับสีใหม่สีแดงโอ้โห เรียกว่า ชูชาติ นะเป็นที่เตะตาต้องใจ ก็ทวินหาการเลือกตั้งกันเป็นธรรมดา เป็นธรรมดาแล้ว พรรคพลังประชารัฐเอ้ยพลังประชารัฐเราว่าไง ข่าวคราววันนี้ครับหนังสือพิมพ์ไทยรัฐพาดหัวตัวเท่าบอกแกง ป้อมถกพลังประชารัฐ แจกแผนเตรียมเลือกตั้ง สารพัดโครงการประชารัฐ ซึ่งมันย้อนแย้งกับ ประยุทธ์จันทร์โอชาบอกไม่ยุบสภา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  <laughs> อำนาจการยุบมันอยู่ที่ประยุทธ์ เมื่อประยุทธ์ไม่ยุบสภาทำไงหรือว่าประยุทธ์ เล่นลับลมคมใน แต่ลุงป้อมเนี่ยแจกแผนแล้วว่าจะเลือกตั้งไงเตรียมพร้อมแล้วเวลานี้ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า เหมือนกันโดยอาศัยขุนพลเอกคือธรรมนัส ธรรมนัสจัดการเรียบร้อยมีการประชุมเรียกคนนู้นคนนี้มาจะเอาคนนู้นเลือกตั้งเอาคนนี้เลือกตั้ง หลายคนก็มีเสียงนินทาบอกเฮ้ยเลขาเอาแต่พวกเลขาอย่างเดียว นะอีกพวกหนึ่งที่เป็นฝ่ายประยุทธ์คือเป็นรัฐมนตรีห้าหกคนน่ะ เขาก็ นินทากันมาอย่างนี้ นะแผนการต่างๆที่จะจัดระเบียบจัดการในพรรคพลังประชารัฐใหม่ ซึ่งเขียนโดยคุณพีรพันธ์ ซึ่งเป็นที่ปรึกษานายก ก็ ยังไม่เรียบร้อยที่จะจัดขบวนทัพใหม่อย่างที่ผมบอกนะเพิ่มรองหัวเพิ่มรองเพิ่มรองหัวหน้าพรรคขึ้นมาและก็เพิ่ม ประธานภาคภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางภาคตะวันออกภาคกรุงเทพเพิ่มเข้ามาเป็นคนคัดกรอง เป็นคนคัดกรองสส ว่าภาคจะเอาคนนี้ภาคเหนือจะเอาคนนี้ภาคอีสานเอาคนนี้ ตอนนี้ถูกเบรกครับ ไม่ทราบว่าแผนนี้โยนทิ้งตะกร้าไปหรือยังไง ถูกเบรกเพราะว่าเขาจัดไว้หมดแล้วนี่ประธานภาคมึงอย่ามาเสือกอะไรล่ะจริงไหมเขาจัดไว้หมดแล้ว ฉะนั้นสองฝั่งก็ประจันหน้ากัน นะชิงไหวชิงพริบชิงเล่ชิงเหลี่ยมกัน ว่า สุดท้ายแล้ว นะจะปล้นพรรคพลังประชารัฐสำเร็จไหม จะสำเร็จไหม นั่นแหละครับต้องใช้วิธี ต้องใช้ขบวนการและต้องใช้ไหวพริบต้องใช้อะไรหลายอย่าง ที่จะยึดอำนาจในพลังประชารัฐได้ เพราะว่าประยุทธ์บอกวันนี้ ว่ากูไม่ไปไหนหรอกก็ยังอยู่ที่นี่ ยังอยู่ที่นี่ ยันไม่ยุบสภา ยันไม่ยุบสภาครับ นะ วิษณุ บอกว่า รองนายกวิษณุบอกว่ากฎหมายลูกเข้าสภาเนี่ยเดือนมกราคม ก็ ทุกคนต้องชูเบอร์ เบอร์เดียวในการเลือกตั้งทั่วประเทศ นะ ทั่วเลือกตั้งทั่วประเทศ บิ๊กตู่ย้ำครับ <coughs> ไม่เคยคิดชิ่งหนี พรรคพลังประชารัฐ เพื่อจะย้ายไปซบพรรคใหม่ คือไม่ซิ่งหนีครับจะอยู่พลังประชารัฐผมถึงบอกว่าต้อง ต้องปล้นออกมาให้ได้ ส่วนพรรคอื่นจะตั้งก็ตั้งไป มันเป็นพรรคลูก พรรคแตกแบงค์พันเหมือนกับที่ พรรคเพื่อไทยโทนี่วูดซัมเคยทำ นะแต่ทำแล้วล้มเหลว นะแต่ถ้าประยุทธ์ทำมันไม่ล้มเหลวหรอกครับ เพราะเขาเป็นรัฐาธิปัตย์มีอำนาจใหญ่ใน องค์กรทั้งหลาย เขาก็ไม่ล้มเหลวเพื่อเหลือเพื่อขาด เพื่อมันสู้แลนสไลด์เขาไม่ได้ ฉะนั้นไอเฮียทูก็ต้อง ต้องมีการวางแผนไว้ว่าให้มีพรรคลูก ฉะนั้นการยุบสภา หลังกฎหมายลูกคือกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญสองฉบับเนี่ยเสร็จสิ้น นะ รองนายกวิษณุ เครืองามบอกว่า ให้ใช้ร่างรัฐบาลเป็นหลัก นะร่างรัฐบาลเขามีร่างของรัฐบาล ฝ่ายค้านก็มีร่าง แต่คิดว่ามันคง ล้มเขม่าไม่เป็นท่า กกต.เขาก็เตรียมจะส่งให้คณะ รัฐมนตรีพิจารณาร่างของรัฐบาล ภายในเดือนนี้ ก่อนจะส่งต่อสภาในมกราคมปีหน้า แล้ว รัฐบาล พรรคร่วมรัฐบาล ก็จะได้รับการเลือกตั้งบัตรสองใบหรือพรรคต่างๆหรือว่าการเลือกตั้งจะต้องเป็นบัตรสองใบ ฉะนั้นมันยุบสภาไม่ได้อย่างที่ผมบอกมันจะยุบได้ยังไง นะประยุทธ์ไม่ยุบ เพราะว่าปีหน้ามันเริ่มแล้วเนี่ยเดือนธันวาคมการประชุมเอเปกนานาชาติมันจะมีแขกเหรื่อนานาชาติจะมา ผู้นำของประเทศต่างๆจะเข้ามามากมาย ฉะนั้นไอ้การยุบสภาเนี่ยคุณอย่าไปฝัน ยัง อาจจะอยู่ครบสี่ปีด้วยซ้ำที่จะยุบสภาเพราะเห็นวันก่อนเนี่ย ประยุทธ์ก็ไปพูด ไปพูด บอกว่าคือเขาไปแสดงวิสัยทัศน์ไปสปีด แสดงวิสัยทัศน์การพัฒนาประเทศในที่ประชุม เพื่อยกระดับ คุณภาพชีวิตและพัฒนาศักยภาพของประชาชนให้พร้อมเข้าสู่ศตวรรษที่ยี่สิบคือดูบริบทแล้วเนี่ย ประยุทธ์ก็จะเป็นนายกต่อ เพราะขนาดไปพูดถึงขนาดโชว์ศักยภาพที่จะก้าวไปสู่ศตวรรษที่ยี่สิบเอ็ดจะพลิกโฉมประเทศ เขาพลิกโฉมยังไงเอาฟังเขานิดฟังเขานิดหนึ่ง เขาบอกว่าเน้นการพัฒนาที่มีประชาชนเป็นศูนย์กลางไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง <laughs> จำไว้นะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังโอ้โหพร่ำไปนั่น <laughs> ประชาชนเป็นศูนย์กลาง แล้วประชาชนใช้น้ำมันแพง <laughs> ศูนย์กลางของคุณตรงไหนเนี่ย <laughs> ข้าวไม่ได้ราคาข้าวของขึ้นราคาประชาชนยากจนไม่มีงานทำนี่คุณทิ้งไว้ข้างหลังหมด คุณทิ้งประชาชนไว้ข้างหลังหมด ขี่หัวประชาชนไม่ได้มีประชาชนอยู่ในหัวใจเลยแล้วก็บอกว่า จะสร้างศักยภาพไปสู่ศตวรรษที่ยี่สิบเอ็ด ไม่ทิ้งประชาชนไว้ข้างหลังจะพัฒนาให้ประชาชนเป็นศูนย์กลาง นี่พร่ำชัดๆการพร่ำของคุณเนี่ยมันเหมือนกับนกแก้วนกขุนทองเลย นะ แล้วอันที่สองเขาบอกจะเน้นการสร้างเสริมสร้างความเข้มแข็งทางเศรษฐกิจและสังคม รากฐาน นะจะเน้นการพัฒนายั่งยืนที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม <laughs> แล้วดูวันนี้เป็นไง สถานการณ์หนี้ครัวเรือนครับเลขาสภาพัฒน์ เขาออกมาแฉจะๆเลย นะ หนี้สินครัวเรือนพี่น้องประชาชน มันสวนทางกันนะไตรมาสสองปีนี้ มูลค่ากว่า สิบสี่จุด สองสี่ ล้านล้าน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ทั้งประเทศนะ และยังมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นรายได้ครัวเรือนยังไม่ฟื้นอย่างเต็มที่แล้วนี่คุณทิ้งไว้ข้างหลังหรือเปล่า คุณทิ้งไว้ข้างหลังหรือเปล่า ทบทวนสิไม่ใช่เอาแต่พูด นี่ใช้ปากพูดหรือใช้สะดือพูด เหมือนกับบอกว่า มาโจมตีผมมานินทาผม ว่าผมเป็นเผด็จการที่จริงผมไม่ใช่เผด็จการ ผมไม่ใช่เผด็จการ แล้วคุณเป็นอะไรล่ะวะ ประชาธิปไตยหรืออะไรของคุณเนี่ย คือคนเขาเรียนหนังสือมา หรือไม่ได้เรียนหนังสือเขาก็รู้ว่าประชาธิปไตยคืออำนาจมันมาจากประชาชน นะโดยประชาชนเพื่อประชาชน แต่ประยวยเขาบอกว่า เขาไม่ใช่ประชาธิปไตย ยี่สิบสองพฤษภาสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดคุณจำได้ไหม ใครล่ะใช้กำลังทหารยึดอำนาจจากนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรซึ่งตอนนั้นเป็นนายกอยู่ ถ้าดูกันไปเนี่ย การยึดอำนาจเนี่ยตามกฎหมายอาญาเขาก็บอกแล้ว ประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งหนึ่งสามเขาก็บอกแล้วใช้กำลังประทุษร้ายเพื่อล้มล้างหรือเปลี่ยนแปลงรัฐธรรมนูญ หรือล้มล้างอำนาจนิติบัญญัติอำนาจบริหาร ซึ่งเป็นความผิดฐานกบฏ แต่คณะรัฐประหารก็ออกกฎหมายนิรโทษในตัวเอง ลบล้างความผิดทางกฎหมายในทางการเมือง และหลังจากนั้นคสช.ก็กลายเป็นรัฐบาลปกครองประเทศ ด้วยรัฐธรรมนูญชั่วคราว คุมอำนาจเบ็ดเสร็จครับท่านผู้ชม ทั้งอำนาจนิติบัญญัติอำนาจบริหารอำนาจตุลาการที่เขาเรียกว่าตัวเองเป็นรัฐาธิปัตย์ ใช้มาตรา สี่สิบสี่ ทำนู่นทำนี่สั่งนู่นสั่งนี่ และก็แต่งตั้งสสของตัวเองคือเขาเรียกสภานิติบัญญัติแห่งชาติ แล้วอย่างนี้ใช่เผด็จการไหม ใช่ไหมล่ะ ใช่ไหมล่ะยกมือสิใช่ไหมยกมือขึ้นยกมือขึ้นอ๋อใช่ใช่ไหมเออนี่คนยกมือเยอะแยะ นี่เผด็จการใช่ไหมและอีบอกว่าอีไม่หลายเป็นเผด็จการ เออ นี่ผีเจาะปากกันเนี่ย ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีครั้งที่สอง ก็ไม่ได้เข้าตามตรอกออกตามประตูครับท่านผู้ชม ไม่ได้เข้าตามตรอกออกตามประตู ได้เขาบอกเขาได้รับความเห็นชอบจากสภาผู้แทนราษฎรตามรัฐธรรมนูญมาตราสองร้อยห้าสิบเก้า แต่เข้าประตูหลังครับ นะเข้าประตูหลัง ตามบทเฉพาะกาลมาตราสองเจ็ดสอง ด้วยความเห็นชอบของสว นะ มิกซ์ผสมพันธ์กับสสส ก็ได้เสียงมา ห้าร้อย จึงเป็นที่มาของนายกห้าร้อยไงนายกห้าร้อยไง นะเพราะได้ห้าร้อย ห้าร้อยเสียง ก็ต้องตะโกนถามอีกว่าเฮ้ยเว้ยนี่มันระบบอะไรเฮ้ยเว้ยนี่มันระบบอะไรไม่ใช่ประชาธิปไตย หรือเป็นประชาธิปไตยของพ่อคุณลุนช่อง พี่ย้วยในตอบผมสิ อ่าแล้วไปพูดว่ากล่าวหาผมว่าเป็นเผด็จการกล่าวหาผมเป็นเผด็จการผมเป็นประชาธิปไตย นะแบบนี้ไม่ใช่ประชาธิปไตยครับ แต่มันอาจจะเป็นประชาธิปไตยครึ่งใบเสี้ยวหนึ่งอย่างที่ผมบอกสลึงเดียว ประชาธิปไตยลวงโลกอะไรทำนองนี้ หรือว่าพี่น้องประชาชนเขาเรียกกันระบอบประยุทธ์ นี่คือการพูดที่บิดเบือนนะครับ บิดเบือน ฝันหรือเปล่าที่จะอยู่ในอำนาจยี่สิบปีตามยุทธศาสตร์ชาติซึ่ง คนเขาไม่ได้ชื่นชมยินดีเลยธรรมาภิบาลหลักยุติธรรมความโปร่งใสนิติธรรมอะไรต่างๆมันหลอยถ้อยไปหมด ต้องสำรวจตัวเอง ว่าไปเป็นแคนดิเดตนายกพรรคพลังประชารัฐเนี่ย เขารู้ตัวไปบ้านนอกเขามีสสบ้านนอกเยอะ ไปที่ไหนประชาชนก็กลด่า เขาก็เลยอยากจะเปลี่ยนตัวไง ก็มีลุงป้อมคนเดียวแหละที่เอาประยุทธ์ แต่ถ้าไปถามสสในพรรคพลังประชารัฐนี่เขาก็สั่นหัวหมดอ่ะ เขาบอกน่าจะเปลี่ยนเป็นคนอื่น เพราะคนนี้ขายไม่ออกแล้ว ฉะนั้นเวลานี้มันอยู่ที่ช่วงจะยึดอำนาจกันในพลังประชารัฐ เพราะประยุทธ์แพ้ไม่ได้ไง เขาแพ้ไม่ได้ยังไงเขาก็ยึด เป็นแคนดิเดตพลังประชารัฐและคนเดียวด้วย นะคนเดียวด้วย คุณไม่ต้องผสมสองคนสามคนอย่างพรรคอื่น ประยุทธ์ขอนั่งตรงนี้ต่อมีอะไรไหมล่ะเออมีอะไรไหมล่ะ มีอะไรไหม นี่คือการบ้านการเมืองในบ้านเราซึ่งมันไปไม่ถึงไหน มันไปไม่ถึงไหนครับมันก็เวียนอยู่อย่างเงี้ย เวียนอยู่อย่างเงี้ย ฉะนั้นการเมืองมันเป็นอย่างเนี้ย มันเป็นความจริงที่คุยกันอย่างผมขึ้นหัววันนี้เลือกตั้ง พลังประชารัฐจะหัวกันเพื่อไทยคือมันเริ่มมาตั้งแต่ การเปลี่ยนแปลงรัฐธรรมนูญแก้ไขรัฐธรรมนูญจากบัตรใบเดียวเป็นสองใบแล้ว มันเริ่มมาตรงนั้นแล้ว กระดีกระดากระจูกระจีอะไรกันเนี่ย จนกลายเป็นว่ารักกันปานจะกลืนกินแล้วก็ ลึกๆลับๆมีนายหญิงไปคุยกับลุงป้อมเรื่องลูกชายที่ช่วยเหลือกันอะไรเนี่ย นะนายหญิงไหน ผมไม่บอกแล้วปะโถผมอะไรจะบอกเขาหมดแล้วเดี๋ยวก็โดนเหยียบตายโหง <laughs> ใช่ไหม ก็เขาหวังดีเขาก็อยาก ทุกคนอยากให้ พี่โทนี่กลับบ้าน นะครอบครัวเขาก็จะได้มีความสุข พ่อไปทางแม่ไปทางลูกไปทาง นะพี่น้องประชาชนที่รักใคร่นับถือ ที่มีความหวัง เขาก็หวังอย่างนั้นนี่เป็นอีกซีกหนึ่ง เป็นอีกซีกหนึ่ง ผมมองว่าลุงป้อมเขาก็เห็นใจ ลุงป้อมเองไม่เคยพูดจาให้กระทบกระเทือน โทนี่วูดซัมเลยนะ ไม่เคยคุณฟังดูสิจากการสัมภาษณ์อะไรต่างๆลุงป้อมไม่รู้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 อย่างเดียว คืออาจจะถึงนึกถึงบุญคุณตอนที่แต่งตั้งให้เป็นผบ.ทบ.ก็ได้ ฉะนั้นสองพรรคเนี่ย จริงๆแล้วมันก็เป็น เครือญาติเป็นพี่น้องกัน เหมือนกับพี่น้องกันทะเลาะกันพักๆเดี๋ยวก็กลับมาดีกัน เพราะในพรรคพลังประชารัฐ มันมาจาก ลูกในไส้ของ ไทยรักไทยทั้งนั้น แตกออกมาเพราะ อ้างว่าตัวเองมีปัญหาคดีจะได้ช่วยเรื่องคดีผมมีปัญหาเรื่องนู้นเรื่องนี้ถูกบีบก็เรื่องจริง เรื่องจริง แต่ถึงเวลาเนี้ย เขาสนิทสนมกันเหมือนครอบครัวเดียวกันเพียงแต่อยู่คนละพรรค อยู่คนละพรรคพวกเดียวกัน แต่อยู่พรรคเดียวคนละพวกก็มี เหมือนกันในพลังพลังประชารัฐเนี่ย พรรคเดียวกัน แต่คนละพวกพวกหนึ่งเป็นพวกที่หนุนประยุทธ์จันทร์โอชา อีกพวกหนึ่ง เป็นพวกที่อยู่กับพลังประชารัฐ อยู่กับลุงป้อม แต่ถามว่าลุงป้อมกับประยุทธ์เขาก็พี่น้องสามปอ แต่เดินคนละทาง หลายคนวิเคราะห์อย่างนี้เดินคนละทางไม่ต้องวิเคราะห์เขารู้กันอยู่ รู้กันอยู่ ประยุทธ์ก็ส่งพีรพันธ์มาก่อน เป็นที่ปรึกษาให้ลุงป้อมลุงป้อมจำเป็นก็ต้องรับเดี๋ยวมันจะเสียน้ำใจก็เล่นบทบาทอย่างนี้ไปก่อน แต่ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย ประยุทธ์เขาก็บอกว่าผมนี่เสี่ยงในการยึดอำนาจ เพราะต้องการจะเอาระบอบประชาธิปไตยแบบไทยๆมาใช้ จนชนคนเขาเรียกระบอบประยุทธ์ไง เขาก็ต้องยืนระบอบนี้ถ้าทำระบอบนี้ไม่สำเร็จ มันก็เหมือนเยี่ยวไม่สะเด็ดน้ำที่ผมเคยเล่าให้ฟัง ตอนสนธิบุญยรัตน์กลิน ยึดอำนาจ เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เยี่ยวไม่สะเด็ดน้ำพอปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ประยุทธ์ก็ยึดต่อ เพราะบ้านนี้เมืองนี้เขามองอย่างนี้ เขามองอย่างนี้ในสายตาของกลุ่มอนุรักษ์นิยม เขาบอกว่านายกรัฐมนตรีไทยต้องเป็นทหารเท่านั้น ต้องเป็นทหาร ฉะนั้นพรรคการเมืองของเขานี่ก็อย่างที่บอก อุดมการณ์คือทหารนิยมประชานิยมแจกแหลกและก็กษัตริย์นิยม ยึดมั่นอย่างนี้ นะอันนี้อุดมการณ์เขานะเราก็อ่านให้ฟัง นะจะถูกจะผิดจะดีจะชอบไม่ชอบนั่นอีกเรื่องนึง ว่ากันตามเนื้อผ้า ฉะนั้นเพื่อไทยเนี่ย จริงๆลึกๆอ่ะหวังเป็นรัฐบาลแต่เขารู้ว่าเขาเป็นไม่ได้เป็นมากี่ครั้งเขาโดนยึดอำนาจทุกครั้ง ขอผสมพันธุ์ก็ยังดี อย่างน้อยขอไปร่วมแจมเป็นรัฐบาลก็ยังดี คึกคักแลนสไลด์อย่างนี้เป็นความต้องการของทักษิณ เป็นความต้องการของโทนี่วูดซัม แต่จริงๆแล้วอ่ะ แต่จริงๆแล้วนายหญิงไม่ต้องการที่จะเป็นขนาดนั้นหรอกขอร่วมรัฐบาลก็พอ เพื่อเอาพี่โทนี่กลับบ้าน แต่ถ้าเป็นพระเอกเมื่อไหร่โดนทุกที โดนทุกที ฉะนั้น เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ลึกๆลับๆเป็นเรื่องที่เขาวิเคราะห์เป็นเรื่องที่เขามองกันออก ในวงการเมืองแต่ในสายตาประชาชนก็ชักธงเชียร์เพราะประชาชนเดือดร้อนก็อยากจะได้พรรคหนึ่งพรรคใดเข้ามา และโดยเฉพาะเป็นพรรคฝ่ายประชาธิปไตย อันนี้ก็เล่าให้ฟังกัน ส่วนข่าวอื่นวันนี้ ข่าวอื่นวันนี้ เท่าที่เห็นตอนนี้นะครับคุณผู้ฟังที่พี่น้องประชาชนเป็นห่วงกันมากมาย โควิดยังลุกลามอยู่นะครับ ลุกลามไปถึงโรงเรียนอนุบาลที่จังหวัดอุตรดิตถ์สั่งปิดโรงเรียนและก็ระดมฉีด น้ำยาพ่นฆ่าเชื้อโควิดน่าสงสารน้องๆมาก นะเพราะว่าหน้านี้มันหน้าหนาวนะ ความร้อนไม่ค่อยมีมันก็ฆ่าโควิดไม่ได้ ก็เป็นห่วงยังไงยังไงก็แล้วแต่ ก็ เราก็ยังอยู่กับมันอีกนาน ฉะนั้นสิ่งที่ท่านทำได้ผมก็เลี้ยวมาที่เบต้ากลูแคน เพราะว่า มันดีที่สุดตอนนี้ อย่างน้อยฉีดวัคซีนต้องมี boost เข็มสามเข็มสี่เข็มห้าเข็มหกเข็มเจ็ดเข็มแปดนะถ้าไม่ boost ภูมิต้านทานก็หมด นะก็ไปสู้อะไรมันไม่ได้ แต่ถ้าท่านรับประทานเบต้ากลูแคนแล้วมันสร้างภูมิต้านทาน สร้างภูมิต้านทานโดยไม่ต้องเจ็บแขน นะ ไม่ต้องเจ็บแขนเพราะไม่ต้องฉีด อ่ะฉีดแล้วก็ฉีดไป ตามนโยบายรัฐบาลฉีดไปครับ นะแต่ในขณะเดียวกันท่านก็รับประทานเบต้ากลูแคน ทั้งครอบครัวเพื่อให้สร้างภูมิต้านทาน ในส่วนตัวบุคคลเพราะรัฐบาลยังสร้างภูมิต้านทานหมู่ไม่ได้ ผมก็เลยแนะนำเพราะตำราเนี่ยซื้อมาอ่านเยอะแยะเลยว่ามันดีที่สุดเป็นผลการวิจัยของมหาลัยต่างๆ ที่เป็นมหาลัยทางการแพทย์ของโลกอย่างมหาลัยฮาร์วาร์ดมหาลัยเบเลอร์มหาลัยวอชิงตันทูเลนดุกแคลิฟอร์เนีย บอกว่า เบต้ากลูแคนมันเป็นสารอาหารมหัศจรรย์ที่กระตุ้นกระตุ้นกระตุ้นระบบภูมิต้านทานของร่างกาย ใช้ป้องกันโรคติดเชื้อจากจุลชีพต่างๆราไวรัสปรสิตอะไรก็แล้วแต่เนี่ย จนกระทั่งนักวิทยาศาสตร์การแพทย์เขายืนยันว่าดีที่สุดในโลก ศาสตราจารย์ดรนายแพทย์สมศักดิ์วรคามินเอามาเขียนเป็นตำรานะครับแล้วก็รวบรวมมาเยอะแยะเลยเนี่ย ผลการวิจัยทั้งนั้นแหละครับอยู่ในมือผมเนี่ย นะทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษ แล้วขึ้นหัวตำราเล่มนี้ว่า เบต้ากลูแคนดีที่สุดในโลกที่มนุษย์เคยค้นพบ เขียนโดยศาสตราจารย์ดอกเตอร์นายแพทย์สมศักดิ์วรคามินที่จริงเขารวบรวมมาอาจารย์รวบรวมมา แล้วก็บอกว่า มะเร็งไขมันอุดตันในหลอดเลือดเบาหวานตับอักเสบเชื้อราแผลจากการผ่าตัดปอดบวมโรคเอดส์ นะแล้วก็ที่สำคัญคือสร้างภูมิต้านทานรายละเอียดเยอะนะครับผมก็คงไม่อ่านอะไรให้ท่านฟังเดี๋ยวโดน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 ทัวร์ลงว่ามึงจะมาโฆษณาหรือทำข่าว เอาอีกแล้ว ผมก็ต้องขออนุญาตผมก็ต้องทำมาหากินหาข้าวสารกรอกหม้อผมก็ต้องมีอาชีพของผม นะ ทีวีก็ยังมีโฆษณาเลยคุณไปฟังที่ไหนก็มีหมดผมเป็นรายการพันอย่างเนี้ย รายการอย่างเนี้ยเป็นสไตล์ของผมอย่างเนี้ย คือคุณพอใจรับได้ก็ชมกันรับไม่ได้ก็เชิญช่องอื่นก็แค่นั้นเองอย่าใช้คำหยาบคำคายกับผม นะ ผมจำเป็นก็ต้องแนะนำมันเป็นผลงานทางวิชาการ นะผลงานทางวิชาการซึ่งถูกตามกฎระเบียบของอย.นะครับ เล่าผลงานทางวิชาการ นะโฆษณาได้ไหมมีอนุญาตโฆษณาจากอย.ซึ่งไปขอไว้เรียบร้อย ไปขอไว้เรียบร้อยซึ่งทำถูกระเบียบทุกอย่าง นะเขาเรียกคออมีคออเขาบอกว่าเบต้ากลูแคน ของเบต้าวันเนี่ยศูนย์สุขภาพเบต้าวันเนี่ย เบต้ากลูแคนจากยีสต์วิตามินซีวิตามินอีโคเอนไซม์ คิว เท็น เนี่ย เนี่ยชัดเจนครับ เลขที่อนุญาตเลขที่รับ หนึ่งศูนย์ศูนย์ห้าทับห้าเก้า นะก็เอามาบอกกัน เอามาบอกกันว่า ทำอะไร ก็ต้องเคารพกฎหมาย นะหลายท่านบอกเฮ้ยมันโฆษณาอะไรอย่างนี้เรามีกฎหมายรับรองพูดให้ชัดเจนเลย เบต้ากลูแคนของเบต้าวัน มีเครื่องหมายอย.ศูนย์สุขภาพเบต้าวันจัดจำหน่ายตอนนี้มีโปรเหมือนเดิมซื้อสี่ขวดแถมฟรีหนึ่งขวดสี่ขวดแถมฟรีหนึ่งขวด นะพอมีสตังค์พอมีอัดพอมีทรัพย์พอมีกำลังทรัพย์ เพื่อครอบครัวคนในบ้านของเราครับ จะได้ไม่พลัดพรากจากกันเพราะทุกคนมีภูมิต้านทานดีแต่เราก็ต้องระวังด้วย เหมือนกับฉีดวัคซีนต้องใส่หน้ากากต้องล้างมือต้องยืนระยะห่าง นะแต่ ท่านจะมาปักเข็มสามเข็มสี่เข็มห้าบูสต์ไปเรื่อยนี่มันก็ไม่สิ้นสุดมันก็มันก็น่ารำคาญนะ ผมเองก็น่ารำคาญเหมือนกัน ถามว่าฉีดไหมผมฉีดนี่กำลังรออ่านัดแล้วนัดคิวแล้วครับโมเดอร์นาครับเพราะยี่ห้ออื่นผมผมไม่เชื่อ ผมก็เชื่อไฟเซอร์กับโมเดอร์นานี่แหละ ยี่ห้ออื่นผมยังเสียวๆอยู่เห็นเดี๋ยวคนนั้นตายคนนี้ตายเดี๋ยวคนนั้นฉีด แหมน่ากลัวเหมือนกันแต่เอาเหอะมันแล้วแต่ร่างกายเราและแล้วแต่ดวงหรือว่าแล้วแต่สุขภาพของเราสุขภาพ คือคือตายกี่ครั้งกี่คนเนี่ย ที่ฉีดแล้วตายเนี่ยหมอเขาบอกคุณเป็นโรคนั้นคุณเป็นโรคนี้เขาบอกว่าทำไมฉีดเขาจะตายไหม นะก็เอามาเล่าให้ฟังกันหลายท่านที่โทรศัพท์เข้ามาเนี่ย เออตอนเช้าๆผมบอกแล้วไง สมาชิกเขาเยอะที่จะสั่งซื้อ เอาไปตอนบ่ายๆเย็นๆนะถ้าเขาไม่ได้รับสายเนี่ยพนักงานเขาจะมีเบอร์และเขาจะ เขาจะ เขาจะ add ไลน์เข้ามาที่ที่ตัวคุณ คุณก็จะอ่านว่าเฮ้ยเขาติดต่อแล้วไลน์แล้วก็พิมพ์ทางติดต่อทางไลน์กันขอบพระคุณจริงๆครับปิดท้ายด้วยอย่างนี้นะครับต้องขออภัยขอโทษท่านด้วย แล้วก็พบกันใหม่ทุกวันในรายการข่าวทะลุไมค์ลาไปก่อนนะครับจากกระผมบุญรวี ยมจินดาสวัสดีครับ